ฮาคิสังเกตพลังแห่งผู้หยั่งรู้ที่แท้จริง มองได้แม้กระทั่งอนาคตนั่นอาจจะฟังดูโกงแล้ว แต่ขอบอกเลยว่ามันมีขั้นที่เหนือกว่าและ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits วันนี้ ผมจะหามันมาให้ได้ จะเป็นยังไง ไปดู
เปิดคลิปมาเข้าเกมเข้าสู่เส้นทางโจรสลัดเดินยืดแขนยืดขานิดหน่อยเราก็นึกขึ้นได้ว่าเป้าหมายของเราในวันนี้คือฮาคิสังเกต V2
และด้วยความไม่รู้ของเราว่ามันทำยังไงผมจึงต้องเปิด YouTube ดู เอาเป็น
คลิป PC แล้วกันครับเข้าใจง่ายดีเมื่อดูไปดูมาผมถึงก็ต้องฉุดยั้งไว้ก่อนเพราะเขาบอกว่าเราใช้ฮาคิสังเกตตัน
แต่
ฮาคิสังเกตตันนี่มันยังไงวะผมจึงจะเปิด YouTube ดูอีกครั้งครั้งนี้ผมดูคลิปป9598 แล้วก็ใช่แค่ดูชื่อคลิปก็คงเดาไม่ยากว่ามันต้องฟาร์มด้วยผมดูไปแล้วจะได้ความรู้ว่าเราต้องไปคุยกับอูซอฟแล้วถ้าคุยไปเฮียแกบอกว่าเรามีแต้มถึง 5,000 แสดงว่าเราฮาคิสังเกตตันแล้ว
ซึ่งผมก็จะตันแล้วมั้ง
เดาเอานะด้วยความไม่รู้ผมจึงรีบคว้าประตูไปได้ก็ได้ออกมาพอเปิดไปที่กองลอยฟ้าทันทีแล้ววิ่งตรงนี้เข้าหาจมูกยาว
แต่เดี๋ยว
ไอ้หนูนั่นมาได้ไงลืมเรื่องของไอ้หนูนั่นไปมันก็ให้ลืมเธอแล้วมาเข้าเรื่องของเรากันก่อนพอเข้าไปคุยกับมันมันก็บ่นพำไปแต่ตามสไตล์คนไทยไม่รู้อะไรกดข้ามไปก่อนไม่เห็นแต้มของตัวเองก็ต้องตกใจ
นี่แค่ 3,600 เองเลย
พวกเขาเล่นมาตั้งนานแล้วนะจะไม่ตันอีกเลยแต่ไม่เห็นหน้าจมูกยาวแล้วผมจะนึกอะไรบางอย่างได้
ปืนของมันไง
ไม่สิมันคือหนังกระติกแล้วตอนนั้นไม่รู้ผมเป็นอะไรรู้สึกว่าผมจะท้อใจเรื่องฮาคิสังเกต V2 ผมก็เลย search YouTube หาดูวิธีเอาหนังกระติกของอุซบทันที
แต่ไม่
นี่มาคลิปรีวิวผมต้องการวิธีหา ตรงนี้สิไม่เห็นดังนั้นแล้วผมจึงรีบกลับไปโลกสองทันที
แต่ก่อนจะกลับเมืองอารองเพื่อนรักเก่าอยากจะเจอผมก่อนเขาจึงส่งบัตรเชิญมาหาผม
ผมนี่เป็นคนมีมารยาทก็เลยตอบรับตามคำเชิญไปแล้วเราก็มีการทักทาย say hello
กันนิดหน่อยเดี๋ยว
drop ของด้วยแฮะพี่ต้ออยากได้เอาไม่ drop พี่ต้อไม่อยากได้ drop ได้ drop ดีจังเลยนะ
แล้วก็ดูเหมือนจะมีคนใหม่พอใจที่ผมพาอาลองไป
เขาเดินเอาดาบน้ำแข็งมาฟันผม
เฉย
ผมจะบอกให้เขาใจเย็นๆก่อนแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รับคำขอโทษเขาก็เลยมาขอผลปีศาจกับผมผมนี่รู้สึกสำนึกผิดก็เลยไปที่เกาะลิงแล้วก็ส่งผลให้เขาสักหน่อย
แล้วดูเหมือนว่าเฮียขายผมจะกวนตีนผมอีกแล้วดูมาให้ผมกับผมมาสิโคตรกาก
แต่ด้วยความเป็นเด็กชั่วของเราจึงแอบเอาผลไปทิ้งไว้ที่แชงคูเพื่อนรักเก่าของผมแล้วก็หนีไปจนมาเดินเข้าไปไกลๆก็ดูมันจะมีคนคิดเหมือนผมมันมีคนเอาไปที่เกาะผมอีกแล้วผมก็คิดแผนชั่วได้อีกครั้งผมโยนผลนี้ให้เขาเพราะเขาบอกว่าเป็นผลแมกมาแต่แผนการนี้ก็ใช้ใหม่ได้เพราะว่าเหมือนเขาจะรู้ทันก็แหมใครๆก็น่าจะรู้ทันแหละครับแล้วมาเขาจะโกรธจัดยิง skill ใส่ผมเฉยผมที่รู้สึกทนไม่ไหวในเมื่อสันติภาพไม่ใช่ทางออกมันก็ต้องใช้กำลังกันบ้างแล้วล่ะแล้วก็กลับไปที่โลก2ดีกว่าเมื่อกลับไปที่โลก2เปิดประตูไปไหนก็ได้ออกมาพร้อมยืนงงนิดหน่อย
ว่าไอ้เกาะที่เราจะไปซื้อหนังกระติกมาชื่ออะไรฟะ
ผมจึงลองกด warp ไปมั่วๆดูเผื่อจะถูกเปิดประตูออกมาทำให้ผมติดแงกกับอะไรบางอย่างผมจึงดิ้นตัวนิดหน่อยจนหลุดออกมาได้เมื่อหลุดออกมาก็ได้พบกับความจริงว่าผม
warp มาที่บ้านหมา
และก่อนที่ผมจะไปซื้อหนังกระติกมาชื่ออะไรฟะเนี่ยครั้งนี้ผมลองการชื่อแล้วก็พี่ได้พิเคราะห์ดูว่ามันจะชื่อเกาะอะไร
แต่นี่มันไม่ใช่
อีกสักรอบครับ
แล้วก็ถูกสักที
ผมจะเดินเข้าไปทางหน้ากากทุเรียนเมื่อเดินเข้าไปพี่แกก็ตกใจแล้วบอกว่าไม่ใช่ผมเองก็ไม่เชื่อจะบอกให้พี่แกร้องเพลงให้ฟังหน่อยแต่พี่แกไม่ยอมร้องเลยมาขายหนังกระติกให้เราแทน
ผมที่ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีในการตื้อคนมันไม่ใช่แนวเรา
ผมจะซื้อหนังกระติกก็เดินจาก
ไป
เหมือนกับตอนที่เธอไม่พยายามล้างผมไว้
แต่ไอ้หนุ่มที่เท่ดีแฮะ
ถึงสีมันจะต่างจากไอ้เรื่องนิดหน่อยแต่ก็พอใช้ได้อยู่
และต่อจากนั้นด้วยความอยากรู้อยากลองของผมจึง warp กลับไปที่โลกสามทันที
พอเปิดประตูไปไหนก็ได้อีกครั้ง
และ warp กลับไปหาสาวๆของเรา ผมรีบเดินขึ้นไปหาเรานาง
และด้วยความฉลาดผมที่อยากยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว
ผมจึงจะเปิดฮาคิสังเกตฟาร์มไปด้วยเข้ามาใช้ความคิดดีๆสักเท่าไหร่เพราะว่าพวกนางๆต่อฮาคิสังเกตผมหมดโคตรเร็วและ skill ของพวกนางๆก็โคตรน่ารำคาญ
ผมจะทนไม่ไหววับกับไปเกาะแรกแล้วก็เปลี่ยนผลโลเกียมาใช้ดีกว่าซึ่งเมื่อมาถึงก็ได้ผมต้องคิดหนักอะไรนิดหน่อยว่าเอาไปใช้ผลอะไรดี
เอาเป็นผลสายฟ้าละกัน
เมื่อเปลี่ยนผลเสร็จแต่ด้วยความโง่ผมที่เดิน set spawn ไว้ผมจะเดิน warp กลับไปหาพวกนั้นด้วยความเร็วสายฟ้าและก็เพื่อการโง่รอบสองผมจะ set spawn ไว้ก่อนแล้วปฏิบัติการการฟาร์มก็ได้เริ่มต้นขึ้น
ฟาร์มไปแหละก็ดูเหมือนจะมีV3เข้ามายุ่งระหว่างที่ผมกำลังจูจีกับสาวๆอยู่
แต่ด้วยความที่ผมไม่มีอะไรไปสู้เขาจึงต้องยอมถอยออกมามันก็เหมือนกับความรักนั่นแหละครับและที่สำคัญผมไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเขาด้วยผมที่สาวแต่จะเปลี่ยนไปเล่นดาบฟันโลกกับพวกนางนาตรงนี้ดีกว่าแล้วเราก็เล่นดาบฟันโลกกันไปเลย
จนผมปลดล็อก skill แรกมา skill แรกมันเป็นการยิงนกเพิกออกไปแล้วก็ยังมีไฟติดตามทางด้วย
โคตรเท่
ของโคตรดี
แต่ว่าถ้าอยากฟาร์มอยู่ที่นี่ผมคงลืมคนเก่าไม่ได้สักทีผมจึงตัดสินใจย้ายเซิร์ฟดีกว่าเพราะฟาร์มต่อไปจะปลดล็อกคอม skill
skill ที่ปลดล็อกใหม่เป็นการยิงกระสุนลมออกไปซึ่งมันยิงได้โคตรไกล ของโคตรดีว้าวโคตรเจ๋งหลังจากฟาร์มเอาสนุกอยู่สักพักก็ถึงเวลาเริ่มภารกิจหลักของเราสักที
ผมจะขับเรือกลับไปที่เกาะแรกคุยกับลุงกตันสลายให้ยายแกส่งกับโลกหนึ่งเมื่อมาถึงเขาก็เปิดคลิปป9598ดูวิธีฟาร์มทันที
มาดูจะพอได้ความจึงลองทำตามดูที่ประตูเป็นกระไดออกมาเพราะว่าไม่ใช่เกาะสกายเปีย
เอาเป็นว่าเผื่อใครอยากทำตามนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีละกันว่ามันทำยังไงก่อนอื่น set spawn ไว้ก่อนจากนั้นเปิดฮาคิสังเกต
พร้อมเดินไปให้บอลโก้แถวนี้ตี
พอมาตีแล้วจนฮาคิสังเกตบอก
ให้เรา reset character
แล้วเปิดใหม่
แล้วก็เดินไปให้บอลโก้แถวนี้ตีแต่เดี๋ยว
ทำไมไม่เหมือนในคลิปที่ผมดูอ่ะไม่ใช่เขาบอกว่ามันจะรี
แต่ทำไมมันไม่เห็นรีเลยฟะ
ผมจะคิดในใจว่าโดนหลอกเข้าให้แล้ว
ก็เลยลองเปิดคลิปอื่นดู
พอมาเจอคลิปนี้ที่มีชื่อว่าฟาร์มฮาคิสังเกต
ตายภายในวันเดียว
ซึ่งมันรอหน้ารอใจผมเป็นอย่างมาก
ผมจึงลองกดเข้าไปดูสักหน่อย
โว้วิธีน่าสนใจดีแฮะ
มาเอาเป็นว่าสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำยังไง
วิธีทำก็ไม่ยากแต่ผมก็คงต้องลองก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
ตามในคลิปที่บอกก็คือให้เปิดฮาคิสังเกตพร้อมได้ไปให้บอทโง่ตี
พอมาตีจนฮาคิสังเกตเราบอกให้เราออกเซิร์ฟเข้าใหม่แล้วเราเปิดฮาคิสังเกตให้บอทโง่ตีอีกครั้ง
แล้วมันก็ใช้ได้จริงๆด้วย
ของโคตรดีถึงวิธีนี้มันจะเสียเวลาไปหน่อยแต่มันก็ยังพอมีหวังบ้างแล้วมันก็ทำให้วงจรอุบาทแห่งการฟาร์มฮาคิสังเกตได้เริ่มต้นขึ้นและสิ่งที่อยู่ในวงจรนั้นก็คือเปิดฮาคิสังเกตบอทโง่ตีหมดออกเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟใหม่เปิดฮาคิสังเกต
บอทโง่ตี
หมดออกเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟใหม่ ค่อยๆขึ้นทีนี้ครับและต่อจากนั้นผมก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดพักเวลาล่วงเลยมานานแสนนาน
จนกระทั่งถึง 4,500 สักที
แต่มันก็ยังขาดอยู่อีก500
เพราะฉะนั้น
ดำเนินการต่อในคลิปมันอาจจะดูแป๊บเดียวแต่
เอาจริงคือมาโคตรนานโคตรนานไม่อะไรแต่คือมาโคตรน่าเบื่อ
แต่ก็ยังดีครับที่มีเพลงปวดคอช่วยอยู่เป็นเพื่อนเรา
ยาวไปยาวไป
ฟังเพลงไปนานผมเริ่มพูดเหมือนดีเจแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วขออีกนิดนึงอย่าต่ออีกหน่อยแล้วก็สุดรู้สักที
โคตรนานเลยผมขอแนะนำนะครับถ้าใครกำลังทำอยู่ผมแนะนำให้เปิดเพลงฟังหรือไม่ก็ดูหนังไปด้วยแล้วก็ถ้าใครดูหนังครับผมขอแนะนำให้ดูพากย์ไทยเพราะว่าถ้าเปิดซับไทยมันจะดูไม่รู้เรื่องเลย
และด้วยความอยากรู้อยากลองผมอยากรู้ว่าฮาคิสังเกตตามันจะมองได้ไกลขนาดไหนฉันเปิดประตูไปแล้วก็ได้ว่าไปที่ก่อนแรกแล้วก็เปิดฮาคิสังเกตดูแล้วมันก็มองได้โคตรไกล
โว้วผมเห็นเกือบทั้ง map หรือที่จริงอาจจะทั้ง map แต่ว่ามองไปที่เกาะลีลาเห็นคนกำลังกระจุกกันอยู่ก็เลยสงสัยว่า
เขาเราทำอะไรกัน
จึงเปิดประตูว้าว
ว่าไปดูสักหน่อย
ผมที่กำลังจะกระโดดลงไปหาพวกเขาแต่ว่า
เขาจะรู้ตัว
ผมกระโดดลงไปว่าเขาเดินหนีผมเฉยแล้วก็เหลือแค่คนที่หน้าตาหล่อคล้ายผมดูจากเพลินแล้วไอ้หนูนี่คงจะเป็นมือใหม่
และด้วยความที่หล่อคล้ายกันผมจึงจะสมบูรณ์ให้เขาสักหน่อย
ผมเดินเข้าไปคุยกับหนูเพราะบังเอิญหัวหน้ากลายเป็นสหนึ่งปึก
ได้ผลมา
ถึงไอ้หนูนี่จะเป็นผลใหม่แต่ผมเคยลองใช้แล้วมันโคตรกากเลยพอผมชูผลให้
มาดูมันก็กดว้าวให้ผมทันที
ความเป็นเด็กใครใครกดว้าวแสดงว่าหาเรื่องผมจะท้ามาต่อยสักหน่อยแต่ ตอนนี้ครับผมจุดข่าวไม่ได้เลยมันเหมือนผมตอนเด็กเลยอ่ะใครกดว้าวแสดงว่าหาเรื่องเนี่ยคิดในแง่ดีบางทีผลเว้นเนี่ยจะดีสำหรับมือใหม่ก็ได้
จะให้ไอ้หนูนี่ไป
แต่ดูเหมือนมันจะไม่
พอใจกับผมที่ผมให้มัน
มันจะสูบผลมา
แกทำกับผมแต่เฮ้ย
ถึงผมจะไม่รู้ว่าผลอะไรก็เถอะแต่ดูจากหน้าตาแล้วมันก็ต้องดีใช่ย่อยหลังจากเหอะฮาคิสังเกตตัดจนพอใจเขาก็เลยอยากรู้ซะแล้วว่าฮาคิสังเกต
V2 มันจะเป็นยังไง
ผมจะเปิด YouTube ดูเอาว่าสรุปสั้นๆง่ายๆเลยแล้วกันนะครับถ้าจะให้อธิบายก็คงงงแย่งั้นเอาไปว่าเดี๋ยวดูตามไปก็น่าจะเข้าใจเองแหละก็
มา อาจารย์นะก่อนอื่น
จะมาคิสังเกต
V2 ก็ต้องกลับไปที่โลก3ก่อน
เปิดประตูไปกระได
พอมาไปที่แมนชั่นหรูใจกลางเมือง
แค่ตอนแรกเอาจริง
ก็คือมาทำ quest ไก่พลเมืองฟังกระต่ายนี่
แต่ไม่รู้ไม่ชอบบุญบารมี
หรืออะไรของผม
ผมก็ทำ quest ไก่พลเมืองฟังกระต่ายนี่ไว้แล้วเอาจริงแล้วผมก็แค่ทำ quest เล่นๆ
แต่มันกลับกลายเป็นของที่มีประโยชน์เฉย
เพราะฉะนั้นข้าม quest ของไอ้พลเมืองฟังกระต่ายนี่ไปแล้ววิ่งไปที่ป่าสับปะรดทันที
ไม่อยู่ดีไม่รู้ตัวผมเป็นอะไรผมวิ่งกลางอากาศได้เฉย
ไอ้วิ่งกลางอากาศได้อะมันก็ดีแต่ไม่ได้คือขามา
ขยับอย่างเดียวนะเซ่ตัวมันไม่ยอมขยับ
อุปสรรคอีกแล้วล่ะครับธรรมดาของช่องเราเอาเข้าเกมใหม่สักรอบเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นเหมือนกับที่ผมออกมาจากชีวิตเธอเธอจะได้มีความสุขกลับเข้าเกมมาใหม่
แต่เฮ้ย
เรือสวยใช้ได้เลย
ในระหว่างที่เขากำลังจะออกเรือแต่เหมือนเขาจะได้ยินคำชมของผมเขาจอดเรือมารับผมเฉย
ส่วนผมที่ก็เป็นคนปฏิเสธคนใหม่
ไปก็ได้ขึ้นเรือไปกับเขาด้วย
พอขึ้นมาเขาก็ถามผมว่าจะ
ไปกับเขาใช่ไหม
ส่วนผมที่ก็อุตส่าห์ขึ้นเรือเขามาแล้วก็เลยตอบไปตามมารยาทแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าเป้าหมายของเรามันไม่ใช่การขึ้นเรือของไอ้หนูนี่นี่วะ
เป้าหมายของผมคือการทำฮาคิสังเกต V2
ผมจะเปิดประตูไปไหนก็ได้
ออกมา
ผมทำเหมือนกับที่เธอทำกับผมคือทิ้งไว้กลางทางวิ่งกลับไปที่ป่าสับปะรดอีกครั้งและเป้าหมายต่อไปก็คือการหาคนให้ quest ซึ่งถ้าไปตามที่ในคลิปบอกเขาบอกว่าอยู่บนต้นไม้ใช่ครับไอ้นั่นแหละคือปัญหาโลกแตกเลย
มาอยู่ต้นไหนฟ้า
แต่ด้วยความไม่รู้ผมจะรอหาทีละต้นทีละต้นทีละต้น
แต่เดี๋ยว
ผมได้ฉายาใหม่มาด้วยโคตรเท่
ของโคตรดี
ที่ว่าเขาจะเปลี่ยนละกันนะครับผมเริ่มเบื่อฉายาไอ้หุ่นเหล็กแล้วไม่เป็นชาวฉายาบ้างก็ดีผมหาต่อไปเรื่อยทีละต้นทีละต้นจนสะดุดตากับต้น
หนึ่งที่มีสีขาวอยู่
และนั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกทันทีว่าตรงนั้นมี quest ผมจะรีบมุ่งตรงเข้าใส่ทันที
แล้วก็นี่ไง
พอเข้าไปคุยกับ
เขายังไม่รีรอ
เมื่อเข้าไปคุยผมก็มาก็ทักทาย
กันอะไรกัน
แล้วเขาก็ยังบอกต่อว่าถ้าหาอาหารดีมาให้มัน
กินมันจะสอนอะไรบางอย่างให้กับเรา
แล้วก็ใช่ครับในป่าจะหาอะไรได้ นอกจากผลไม้ เนื่องจากว่าหลายครั้งที่ผ่านมาให้ผลไม้มาหลายลูก
ทำไมการหาไม่ใช่เรื่องยากอะไรมากนักมุ่งตรงไปที่ต้นไม้บนภูเขา
ซึ่งตรงนี้จะมีลูกแอปเปิล drop อยู่ แต่ดูจากท่าทางแล้วกินแค่นี้มันคงไม่อิ่มแน่ๆ
ผมจะเปิดประตูไปแล้วก็ได้ออกมา แล้ววางไปที่เกาะแรกทันที
แต่ต่ออีกหน่อยแล้วก็นี่ไง
สับปะรด
เพิ่งมีประโยชน์ก็วันนี้แหละ แล้วก็ใช่ ถ้าเป็นคนธรรมดาเขาก็ต้องอิ่มไปแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ต้องเล่นตามบทไอ้หนูนี่มันยังไม่อิ่ม
ผมจะเปิดประตูไปแล้วก็ได้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าไปที่เกาะต้นไม้ใหญ่ ไม่รู้สิตั้งแต่มีไอ้ผลเว้นนี่ผลแสงอะไรประโยชน์ไปเลยอะออกจากประตูเดินต่ออีกหน่อยแล้วก็นี่ไง คือผมหมายถึงกล้วยครับเมื่อเริ่มลงผลไม้ได้ครบทั้ง3ลูกแล้วเปิดประตูไปได้ก็ได้อีกครั้งวางไปที่ภูเขาเกาะเต่าเดินไปหาคนยากไร้
พ่อผลไม้ไปให้มันเมื่อผมเอาผลไม้มาให้ไปบอกว่ามันไม่กินเฉยมันบอกว่าต้องไปใส่ถ้วยให้มันด้วยอะไรฟะกินธรรมดาไม่เป็นเลย
ผมไม่ทำมาถึงขนาดนี้เนี่ยก็ต้องยอมให้มันสักหน่อย
จึงเราเปิดยูทูบดูว่าจะหาถ้วยใส่ให้มันยังไง
อาจจะเป็นนี่ก็ได้ห้องสมบัติเหรอข้างในนั้นอาจจะมีถ้วยลองไปดูหน่อยก็ไม่เสียหาย
แต่ด้วยความที่เด็กคนนี้มันไม่ยอมตั้งใจดู
ก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
แต่ก็พอเห็นลางๆว่ามันมีกำแพงแบบนี้อยู่ก็เลยพอเดาได้
จึงเรา
ไปหอมคำหาสักหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่เห็นมีเลยฟ้า
ผมชนะสายที่เรียนมาจากลูกเสือขึ้นดูบนที่สูงเพื่อที่มันอาจจะมีกำแพงที่คล้ายๆกันอยู่ที่อื่น แต่เพราะว่ามันมีเยอะเหลือเกินผมเลยตัดสินใจเปิด YouTube ตั้งใจดูอีกรอบดีกว่าตั้งใจดูทำให้รู้ว่าจุด
มันก็ไม่ได้มองยากอะไร
เพียงว่าไปที่แมนชั่นหรูใจกลางเมืองเดินตามทางถนนไปแต่อู้ตรงนี้อันตรายให้ผมไม่ยุ่งดีกว่าคุณคงไม่อยากเห็นผมหาผลไม้ใหม่เป็นรอบที่2แล้วก็นี่ไง
ในระหว่างที่ผมกำลังเปิดประตูอยู่นี่ก็มีคนเดินมาเปิดผมเฉย
ผมมีตาคติได้จึงเปิดประตูวาร์ปหนีไป
แต่เดี๋ยวเฮ้ยมาเข้าประตูผมมาได้ยังไง
และครั้งนี้ด้วยความฉลาดหลากหลายของผมผมวางแผนใหม่ด้วยการเปิดประตูวาร์ปกลางทะเลมันจะได้ตามผมเข้ามาไม่ได้อู้แผนนี้ใช้ได้แฮะแล้วไปเห็นประตูห้องสมบัติผมจะรีบพังเข้าไปทันที
แล้วก็หยิบสมบัติที่อยู่ข้างใน แต่เดี๋ยว
ไม่เห็นมีถ้วยสักใบเลยแล้วผมก็คิดในแง่ดีบางทีอาจจะได้แล้วก็ได้จึงได้ไปหาคนยากไร้อีกครั้ง
แต่เข้าไปคุยแต่มันก็ยังบอกว่าต้องการถ้วยอยู่ดี
ผมตั้งใจดูอีกครั้งก็ได้เมื่อผมตั้งใจดูอีกครั้งแล้วผมได้รู้
ว่าต้องไปหาพลเมืองฝั่งกระต่าย
จริงๆพี่เขาสอนดีนะครับแต่ผมโง่เองเขินเลยผมเดินไปหาพลเมืองฝั่งกระต่ายเขาคุยกับเฮียแกให้เฮียแกจัดจานให้เรา
แล้วผมก็ได้ผลไม้ในถ้วยสักที
ผมจะรีบนำมาไปให้คนยากไร้ถ้าดูมันจะมีคนไม่หวังดีมาขัดขวางผมอีก
แล้วทำไมคนจะทำฟาร์มดีมันยากจังฟะ
ผมจึงเดินเปิดประตูไปแล้วก็ได้วาร์ปหนีทันทีพอวาร์ปหนีไปนู่นไปนี่ไปนั่นเท่าที่พอจะทำได้ใช้เวลาอยู่สักพักนึงจะได้สุ
กหนีมันพ้นสักที
ถ้าไม่ติดว่า stat เก่าของข้าไปแล้วเนี่ยผมกลับมาหาคนยากไร้อีกครั้งพออาหารให้เขากินพออาหารให้เขาไปให้เขาก็นึกว่า
เขาจะสอนให้ผมฟรี
แต่โลกนี้มันไม่มีอะไรฟรีเสมอไป
เมื่อกี้ผมต้องหาร้านเลยคนอุตส่าห์หาอาหารมาให้นะเฟย
ก็จะได้มาเขาต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านคนฆ่ามามากมายรู้ไหมมันเหนื่อยแค่ไหนอ่ะแต่จะพูดอะไรยังไงไปไอ้หนูนี่ก็ไม่ฟังอยู่ดีผมจะจำเป็นต้องจำใจซื้อมาแล้วมาดูรางวัลของความลำบากกันหน่อย
เมื่อก่อนเปิดฮาคิสังเกตมาเสียงที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าใสขึ้นเยอะมาก
ปกติเวลาเปิดฮาคิสังเกตมันก็จะมัวๆหน่อยๆแต่พอก
ลายเป็นV2มาโคตรใส
ของโคตรดี แล้วก็โว้วทุกคนเห็นอะไรนั่นไหมบางทีทุกคนอาจจะมองไม่เห็นมามาเดี๋ยวผมเอาให้ดูชัดๆเลย
มันมีเอฟเฟกต์เส้นสีแดงตรงลูกตาด้วย
โคตรเท่
ของโคตรดี
แต่ ดูมาไอ้หนูนี่จะอยากไล่ฆ่าผมอีกแล้วผมจะใช้
step warp หนีตามเดิม
แต่ครั้งนี้ผมจะปรับเปลี่ยนแผนอะไรนิดหน่อยผมวาร์ปหนีไปเลยแล้วก็หาจังหวะนี้เข้า safe zone แม่มเลย
ทำไมอ่ะ
คนเราต้องรักชีวิตตัวเองกันบ้าง ไอ้หนูนี่แหละที่ไล่ฆ่าผมผมจำชื่อมันไว้
<laughs> โทษทีครับ
นวัดว่าผมเลยพูดแบบฆาตกรโรคจิตเลยแฮะแล้วมาเข้ามาในแมนชั่นหรูให้ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งของฮาคิสังเกต v2 นี่ได้ว่ามันบอกเห็น item ที่คนอื่นเขา
ใช้ด้วย
ของโคตร
ดี
ว้าวขนาดเลเวลยังมองเห็นน่ะผมได้เห็นของมันแบบจัดๆ
จะเอาไปเล่าให้ลุงหนวดฟังสักหน่อย
และดูเหมือนว่าหลอบ
นี้ลุงหนวดเขาจะรวมยินดีกับผมเขาให้ผมเอาเปรียบเป็นของขวัญผมเฉย
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อยากกินจึงเอาไปเก็บไว้ในคอลเลคชันผลปีศาจและด้วยความที่เราไม่มีอะไรทำเลยจะไปขี่สมบัติหา
อะไรเล่นสักหน่อย
แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่ามีไอ้ปืนนี้ผมจะไม่เคยฟาร์มมันเลยนี่หว่า
ไหนๆก็เอา stat ปืนมาทางที่ก็ออกมาฟาร์มสักหน่อย
ไอ้ปืนนี่ไง ผมน่าจะได้มันตอนน่าจะสัก 20 EP ก่อนได้มั้ง
อ๋อใช่
ผมเพิ่งนึกออกผมได้หมวกใหม่มาด้วยนี่หว่าแต่ว่าหมวกเก่ามันยังบังติดหัวผมอยู่ผมจะต้องฆ่าตัวตายก่อนสักรอบนึง
เมื่อเกิดมาก็ลองใช้ดู
ดูที่ใช้ได้แฮะมันเหมือนหมวกใบแรกของผมเลยอะแต่ต่างกันหน่อยตรงที่ไอ้หมวกนี่เป็นสีขาว
ส่วนผมที่อยากรู้ว่าไอ้หมวกใบนี้ไปทำอะไรได้จะลองไปถามเด็กเนิร์ดดู
เมื่อเราอ่านแต่ตาที่นั่นบอกผมก็ต้องตกใจเพราะว่าไอ้หมวกเวนนี่ก็ดีใช้ได้เลยมันบวกทั้ง damage ปืนและดาบ
12.5%
และที่สำคัญมันยังลด cooldown ด้วย
ของโคตรดี
ตอนนั้นเขาเปลี่ยนผลปีศาจกลับเป็นผลแสงเพราะกลัวน้องเขาจะน้อยใจและปฏิบัติการการฟาร์มปืนของผมก็ได้เริ่มต้นขึ้นรีวิว skill แบบรวบตึงเลยละกันครับ skill แรกเป็นการยิง
ลูกบอลสายฟ้าออกไป
ซึ่งบอกตามตรงครับว่า skill นี้โคตรเท่เพราะว่า skill นี้มันเท่กว่าผลสายฟ้าอีกแฮะส่วน skill ที่สองเป็นการยิงระเบิด
ลูกบอลไฟออกไป
ซึ่ง ผมว่ามันไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่นะตอนนั้นผมไม่มีอะไรทำแล้วจึงเอาเปิดกล่องสมบัติหาดูอะไรเล่นดีกว่าแต่ดูมันจะไม่มีอะไรเล่นเลย
ก็ตอนนั้นแล้ววันที่ผมฟังผมเจอคลิปคลิปหนึ่ง
ซึ่งดูท่าจะมีประโยชน์กับเรามาก
มันเป็นคลิปสอนอัพ stat
ใช่ครับพี่ผมว่าคิดงั้นแต่พอดูไปดูมามันไม่ใช่คลิปนี้เป็นคลิปที่รวม stat แต่ละคนซึ่งจากที่ผมดูมาครับพี่ซีเขาบอกว่าอัพ stat ก็อัพสายใดสายหนึ่งไปเลยถ้าอัพมั่วมันจะไม่ดีอย่างเช่น stat ของคนคนหนึ่งแถวๆนี้ครับใช่ครับผมเองนั่นแหละไหนๆมีอะไรทำแล้วแวะสุ่มผลสักหน่อยดีกว่า
แต่เฮ้ย
มีอยู่แล้วเหรอเพราะที่มีอะไรทำแล้ว
จะเป็น stat หาอะไรเล่นสักหน่อยแต่เดี๋ยวเงินปลอมผมหมดอีกแล้วไม่ให้นานผมจะ search Google ทันที
โอ้ rate 6เลย
แต่
เดี๋ยวมารีด้วยเงินม่วงด้วยได้นี่หว่าอ๋อ สงสัยผมติดวิธีการใช้เงินแก้ปัญหามากเกินไป
แต่กลับมาดูตัวเองในเกมอีกทีเงินม่วงมันใหม่พอ
แต่ผมลงดันเอาเงินม่วงได้นี่หว่า
เมื่อคิดได้แล้วผมจะไปลงดันทันที
แต่ใจที่กำลังไฟ
ลุกไฟก็มอลงทันทีเมื่อเห็น stat ของตัวเอง
แต่ก็ไม่ลองไม่รู้ฟะ
ลองดูก็สักตั้งเพราะว่าคนปีศาจไปแหลกชีพทันที
ผมจะได้แทน teleport ผมลงดันยังไม่มั่นใจแต่ลองตีไปตีมามันก็พอไหวอยู่
อ่ะเรียบร้อย
ได้เงินม่วงมาครบ 2,500 พอดี
ได้ stat นิดหน่อย
แต่เดี๋ยวผมลืมคิดไปแล้วผมจะเล่นสายอะไรงั้นเอาไปวางไว้ก่อนละกันครับเดี๋ยวคิดเอาเข้ามาอัพละกัน
และนั่นก็ไปทั้งหมดใน24ชั่วโมงระบบฟุต EP ที่28
เมื่อกี้เราเสียเงินม่วงไป 2,500 ใช่ไหมก็ลบขอยอดไร
250 ไลค์ละกันส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไร
ไม่มี spoil ครับ
ไป